สำหรับความฝันในการเข้าไปในตลาดทุนนะคะ เราได้มีการรู้จัก Life Exchange นะคะ มีการพัฒนานะคะ อย่างก้าวกระโดดเลยในองค์กร ภาพในอนาคตคือชัดเจนขึ้นมาก PAC เราทำธุรกิจนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงานนะคะ ซึ่งเราจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพวกความร้อนความเย็นเป็นหลัก เช่นเรื่องของตัวเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนประหยัดพลังงาน ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะจะเน้นในเรื่องของการช่วยการลดใช้พลังงาน และทำให้ลดต้นทุนในธุรกิจค่ะ สำหรับความฝันในการเข้าไปในตลาดทุนในอนาคตของ PAC เนี่ยคือเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ ที่เราทำธุรกิจว่าเราอยากจะเข้าไประดมทุนนะคะในตลาดทุนในอนาคต ตอนแรกเนี่ยเราก็มุ่งไปที่ MAI เลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็จะรู้จักตลาดนี้นะคะ เราได้มีการรู้จัก Life Exchange นะคะเพิ่งจัดตั้งขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีความสนใจค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้เหมือนกับเตรียมตัวในระยะเวลาช่วงต้นนะคะ ให้มีความพร้อมมากขึ้น ก็เลยมีความสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ หลังจากที่ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้ใน live platform ค่ะ ก็มีการพัฒนานะคะ อย่างก้าวกระโดดเลยในองค์กร นอกจากจะได้ความรู้อย่างที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ได้มีโอกาสวางแผนอะไรต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอนแล้วเนี่ยทุกคนนะคะเหมือนกับเห็นภาพเดียวกันว่าเรากำลังจะต้องไปที่ไหน นอกจากเราได้ทั้งผู้เชี่ยวชาญ ได้ทั้งเรื่องของพี่เลี้ยงเนี่ยเราก็ยังได้ในเรื่องของซัพพลายเออร์หรือว่า partner ที่จะเข้ามาช่วยอีกว่าต้องมี FA เข้ามานะ เราจะต้องมี Auditor เข้ามา เราจะต้องมี IA เข้ามา ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะทีมเราที่เป็นผู้บริหารอย่างเดียว ท่านอื่นๆนะคะ ในระดับ C level ก็เห็นภาพเดียวกันด้วย ภาพในอนาคตคือชัดเจนขึ้นมาก เรารู้ว่าในปีไหนเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องมีการเพิ่มศักยภาพของเราในจุดไหน แต่ละคนจะต้องมีหน้าที่อะไร นี่คือสิ่งที่ชัดเจนมากๆสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมโครงการ Life Acceleration Program นะคะ จะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะสำหรับผู้ประกอบการทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะเข้าถึงตลาดทุนค่ะ จะให้ทั้งความรู้นะคะ ให้ทั้ง Connection นะคะ แล้วก็ให้ที่ปรึกษารวมถึง framework ต่างๆ ที่จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้อย่างประสบความสำเร็จได้ในเร็ววันค่ะ